สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ฝั่งไทย รวมไปถึง พี่น้อง FC ฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้สิพา มาเบิง ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นะครับพี่น้อง ซึ่งหมอยาฮากไม้นำมาเพาะไว้นะครับเป็นไม้มงคลหายากเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีชื่อว่า ว่านไก่ฟ้าพญาลอพะนะพี่น้อง นะครับว่านไก่ฟ้าพญาลอ ซึ่งเป็นไม้มงคลหายาก ได้ นำเอา ฝักแก่ของเรามาเพาะไว้ เบิ้งพี่น้อง เป็น ไม้ที่ให้คุณวิเศษในเรื่องเมตตามหานิยม ในเรื่อง โภคทรัพย์ นะครับ คนฮักคนหอมคน ไปมาหาสู่ได้รับความเมตตาจากบุคคลที่มาเยือน นะครับเป็นไม้เถาพี่น้องนี่เถาของเราสีขาว เป็นไม้เถา ลักษณะ โคนใบของเรา สิมีคล้ายๆกับ เป็นรูปหัวใจน้อยๆนะพี่น้องนี่ขาวๆนี่ แล้วก็ใบของเราก็เป็นรูป หัวใจ ปลายบ่แหลมพี่น้องปลายพอถูๆนี่แต่ว่า โคนใบของเรานี่ถึงติดกับก้านใบนี่สิเป็นรูปเบ้าออกมาแบบนี้พี่น้อง ลักษณะใบเป็นไม้เถาขนาดเล็กนะครับใหญ่เต็มที่ก็บ่เกิน นิ้วก้อย ที่มีอายุหลายปีเลยพี่น้อง 3-4 ปี 5 ปีก็เคยเห็น เพราะว่า ต้นที่หมอยาฮากไม้เอาฝักของเรามานี่ต้นใหญ่เติบอยู่ส่ำนิ้วก้อยนี่ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด นะครับฝักของเราเป็นแบบฝักบวบแหละพี่น้องคล้ายๆบวบเหลี่ยมบวบเป็นเหลี่ยม เม็ดของเราก็แบนๆนะครับ ที่ขึ้นหูปฝักกับหูปดอกให้พี่น้องเบิ่งดอกของเราก็เป็นหูปไก่เลยล่ะพี่น้องเป็นหูปไก่ฟ้าเพราะเรามีชื่อกันว่า ต้นว่านไก่ฟ้าพญาลอตัวพี่น้อง เป็นไม้หายาก เอามาเพาะไว้เพื่อสิเบิ่ง เพราะว่าในเขตเฮาบ่มี เจ้าของเพิ่นได้มาจากภูลังกาพี่น้อง เพิ่นเอามาขยายพันธุ์ไว้ก็เลยได้นำเพิ่นมาขยายต่อไว้ นับว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะพี่น้อง นี่คือว่านมงคล ว่านมงคลที่ให้คุณวิเศษไปทาง เมตตามหานิยม โภคทรัพย์ค้ำคูณ นะครับ ว่านไก่ฟ้าพญาลอ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้ หมอยาฮากไม้ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของ ว่านไก่ฟ้าพญาลอนะครับหมอยาไปก็กล่าวก็มาสบายดีครับ พี่น้องผม